ข้อดีในการออกแบบฮวงจุ้ยด้วยตัวเอง คุณกับซินแสได้คุยกันหนึ่งนะครับ คุณได้ดูดวงก่อนดวงคุณขาดธาตุอะไร ขาดธาตุไม้เหรอคุณต้องวางห้องนอนไว้ก่อนห้องทำงานกับห้องนอนไว้ตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงใต้
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับวันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะเพิ่งเปิดสอนไปไม่กี่วันก่อน ลูกศิษย์ก็มาหาบอกว่าอยากจะให้ผมไปดูฮวงจุ้ยแต่นั้นมีสองกรณีหนึ่งให้เป็นเลือกบ้าน บ้านอยู่ตามหมู่บ้านเขาสร้างกันเสร็จแล้วครับ แปลว่าที่เราไปดูเนี่ยเราไม่ได้ 100% อย่างมากเราได้ประตูก่อน คนนี้ที่เราไปดูเหมือนบ้านมีพลังได้ประตูที่ดีแปลว่าเขาจะเจริญรุ่งเรืองตามยุคของเขา นั่นเขาได้แล้วแล้วก็จัดวางคน เจ้าของวางในตำแหน่งที่ แต่ถ้าดูอีกทีนะครับถ้าคุณสามารถเลือกสร้างบ้านได้ตัวคุณเอง หนึ่งข้อดีในการออกแบบฮวงจุ้ยด้วยตัวเองคุณกับซินแสได้คุยกัน หนึ่งนะครับ คุณได้ดูดวงก่อน ดวงคุณขาดธาตุอะไร ขาดธาตุไม้เหรอ คุณต้องวางห้องนอนไว้ก่อนชะตาวางไว้จุดกดก่อนนะครับ แล้วทิศสามารถเลือกได้นะครับเพราะใน8ทิศมีนักษัตรที่เราไม่ชง คนทั้งบ้านไม่ชงเลือกได้หนึ่งนะครับสองกำหนดกระแสขี่ กระแสขี่คือทางเดินที่มา ทางเดินมาข้างหน้านี่คุณจะสร้างบ้านหันหลังให้ถนนไหมไม่สร้างบ้านรับหน้าถนนเลยนี่ครับเพราะฉะนั้นเอาดวงชะตาปรับกับกระแสขี่กระแสขี่คือฮวงจุ้ยบ้านเดินมาแล้วมีคนเห็นเรียกทรัพย์เข้าบ้านได้ แล้วคำนวณที่เขาเรียกว่าดาวประจำบ้านถ้าสร้างตอนนี้เราดูที่ดาวเลข9ที่เป็นธาตุน้ำน่ะมันอยู่ตรงไหน เราดึงมันเข้าบ้านให้ได้ ดาว9ที่เป็นธาตุภูเขาล่ะตำแหน่งอยู่ตรงไหนตั้งโต๊ะทำงานให้ได้นั่นคือจุดหนึ่ง แต่ถ้าทิศไม่ดีแล้วครับวางห้องน้ำ วางเตาครัวทับเอาไว้ วางสิ่งปฏิกูลสิ่งที่ไม่ใช้วางไว้ตำแหน่งที่ไม่ดี แล้วนำเคล็ดลับ3อย่างมาผนวกกัน3อย่างคือมึงจูเจ้า ประตูเรียกทรัพย์ เข้ามาหาเจ้าของบ้าน วางตำแหน่งเจ้าของบ้านนะ แล้วก็วางตำแหน่งเจ้าคือเตาครัวแค่3ปัจจัยนี้เราเลือกเอง คุณก็รวยไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี่คือข้อดีในการออกแบบฮวงจุ้ยด้วยตัวคุณเองกับซินแส สวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ